บักต้อม เอ้า มันเป็นหยังวะนี่ หึ ต้อม มึงเป็นหยังอยู่นี่ หึ เอ้า บักนี่นอนอยู่นี่ตั๊วเนี่ย โอ้ย บักนี่บ่เฮ็ดเวียกเฮ็ดงานบ่ คือนอน ต้อม บักต้อม บักต้อม เอ้า มันเป็นหยังวะนี่ หึ ต้อม มึงเป็นหยังอยู่นี่ หึ หึ มันยังหายใจอยู่ ก็เป็นจังซี่ หึ โอ้ย ก็แข็งจังซี่วะ โอ้ย กูว่าแล้ว เมียมันใช้เฮ็ดงาน 8 คืนบ่ได้นอนแหม โอ้ย เมียอยู่ไสน้อบ้านี่ เมียมันไปไสวะนี่ โอ้ยเนาะ หึ โอ้ย โอ้ย ไปตามหาเมียมันก่อนนะ
โอ้ งัวกำลังกินหญ้าแซ่บ
อันนั้น
เอาอีหยังพ่อใหญ่นี่คือตาตื่นแท้ เป็นหยัง
บักต้อม บักต้อม
บักต้อมมันเป็นหยัง
มันหลับ หลับมืนตาแหม
มันหลับมืนตา
เออ
มันหลับแบบใดหลับมืนตา หลับก็ต้องหลับ
แข็งคือเลยอยู่แหม
มันอยู่ไสละบาดนี่
อยู่พุ้น อยู่ท้ายรถพุ้นแหม
มันหลับจังใด หลับมืนตา โอ้ย มันหลับแบบใดหลับมืนตา ไสมันอยู่ไส
นี่
ไส เอา บักอันนี้ ต้อม
เฮ็ดจังได๋ล่ะบาดนี่
คุณมานอนตาค้างตาแข็งสิละบาดนี่ เห็นได
มันสิมาเป่าดากเอาคือไก่บ่เดี๋ยวนี้
เป่าดากเอาคือไก่ เจ้ากล้าเป่าอยู่บ่ล่ะ
ฮะ
เจ้ากล้าเป่าอยู่บ่
เฮ็ดได้ซั่น
เอาน้ำมาเป่า
เอาน้ำ
แม่น ไป เจ้าไปเอาน้ำมาเป่ามัน เร็วๆ ไฟก็เปิดไว้บัดทีเนี่ย โอ้
เป็นจังได๋
โอ้ย มันบ่คืน ไปหาหมอเลย ว้าย ตาย ตาย
จม จม เอาพี่ เอาพี่ จับขา
จับขาบ่ เดี๋ยว เดี๋ยว จับขาบ่ ขึ้นรถ ขึ้นรถ โอ้ เดี๋ยว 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 ค่อยนะ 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 วางไว้ก่อน แป๊บนึง เอาขึ้นรถ เดี๋ยว เดี๋ยว เจ้าขึ้นทางพุ้นไปจมหัว
ฮะ
เจ้าขึ้นรถไปจมหัว เร็ว แบกขึ้นไป
พาดจังซี่เลยบ่
พาดไปเลย พาดไปเลย
เอ้า ไผสิขับบาดนี้
โอ้ย ข่อยขับบ่เป็น ซาเล้ง เจ้ามาขับ
เอา มา มา มาพี้ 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 มาจับพี้
เจ้ามาขับ เอา เจ้าลุกมา ข่อยจับขาไว้ก่อน ลุกมา โอ้ มาเร็ว โอ้ย ไฟกะตกบาดนี้เนี่ย โอ้ ตาย ตาย ไฟกะตก เฮ็ดไดบาดนี้ ไป ไปหาหมอ บ่ไหวแล้ว บ่ไหวแล้ว รุ่นนี้บ่ไหวแล้ว ตาย ตายคักๆ